สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่กำลังรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ครับผมน้อยนัทธวัฒน์ครับจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับผมวันนี้เช่นเคยครับอยู่กับเจ้า Everest Sport นะครับผมตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งสี่สองเก้า นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับเป็นสีที่ทำขึ้นมาเป็นสีขาวมุกครับจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทครับผมเป็น หนึ่งสี่สามเก้า นะครับหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างซึ่งไฮไลท์ของเรานะครับผมคันนี้นะครับจะเน้นงานไฟนะครับเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งคันแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีเปลี่ยนตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผมมาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนครับด้านหน้ามาเป็นสี ดำเงาแบบนี้นะครับผมเป็นกระจังหน้าของ Mustang นะครับ พร้อมไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ครับสามจุดตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ชุดหน้าด้านล่างครับปกติรุ่นอื่นจะเป็นสีบรอนซ์นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับมาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูไฟหน้าครับผม ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ ปกติก็จะมีไฟ Daytime Running Light ตรงนี้มาให้อยู่แล้วนะครับผมเพิ่มเติมสไตล์ Mustang อย่างที่บอกไปก็คือจะเป็นคลิปฉลามสามจุดตรงนี้ครับพร้อมวงแหวนสี ขาวนะครับผมแล้วก็ตัวโคมไฟเป็นสี Blue Eye นะครับ แล้วก็ถัดมาที่ด้านล่างครับไฟตัดหมอกครับผมตัวนี้เสริม ครอบเป็น แอล อี ดี สีส้มแบบนี้มาให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัวโคมไฟตัดหมอกก็จะเป็นชุด แอล อี ดี เหมือนเดิมนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับผมมาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับผมซุ้มล้อตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับขนาดสามนิ้วนะครับช่วงล่างครับ แม็กเป็นลายเดิม เป็นลายก้านดำเงาแบบนี้นะครับผมขอบยี่สิบนะครับแล้วก็ลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อสไตล์ออฟโรดนิดนึงนะครับผมเป็นของ Hankook นะครับ เป็นยาง Hankook เอ ที สอง นะครับผมอันนี้ขนาด ยางเท่าเดิมนะครับคือขอบยี่สิบนะครับ แก้มข้างตรงนี้นะครับเป็นสีดำเงามาจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ตัว กระจกมองข้างนะครับก็เป็นดำเงานะครับผมที่เราเปลี่ยนขึ้นมา เน้นงานไฟอย่างที่บอกก็คือจะเป็นตัวไฟเลี้ยว ตรงนี้ที่กระจกมองข้างนะครับ เป็นลายเส้นแบบนี้เลยสี่เส้นนะครับผมวิ่งเป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ชุดครอบมือเปิดเบ้ากันรอยนะครับผมกันรอยขีดข่วนต่างๆนะครับแล้วก็กันสาดด้านข้างนะครับเราติดมาให้และไฮไลท์นะครับผมตัวนี้เป็นงาน เป็นรถสีขาวนะครับผมตัดด้วยสีดำเงานะครับ ไฮไลท์ก็คือจะเป็นตัว แรปหลังคา งานแรปหลังคาตัวนี้ มาให้เป็นดำเงานะครับผมทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็มีความหรูหรานะครับผมแล้วก็มีความพรีเมียมนะครับ งานของเราเป็นงานคุณภาพนะครับผมเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับ
ครีบฉลาม เสาอากาศ
แล้วก็เสริมขึ้นมานะครับผมด้านด้านบนก็จะเป็นตัวครีบฉลามมาให้ด้วยนะครับ ถัดมาที่ไฟท้ายครับผมอย่างที่บอกคือเป็นไฮไลท์งาน แอล อี ดี นะครับเป็นไฟไลท์อ่าเป็นไฟเลี้ยวไฟวิ่งแบบนี้นะครับผมเป็นเส้นๆแบบนี้เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคาดท้าย ของ เอเวอเรสต์นะครับผมมีตัวนี้นะครับผมไฟถอยนะครับจะเป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็ไฟเบรกจะเปลี่ยนเป็นสีแดง นะครับแล้วก็รุ่นนี้ก็คือ มาพร้อมกับระบบ เปิดปิดฝาท้ายแบบ hands-free นะครับผมปิดได้แบบสี่วิธีนะครับผมวิธีที่หนึ่งก็คือที่ปุ่มด้านในนะครับเปิดปิดจากปุ่มด้านในวิธีที่สองก็คือเปิดปิดจาก manual ด้วยมือตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีปุ่มปิดนะครับแล้วก็วิธีที่สาม จาก กุญแจนะครับผมกดปุ่มกุญแจสองครั้งนะครับก็จะเปิดปิดนะครับผมแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นวิธีเตะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีอาจจะต้องมีตัวกุญแจนะครับผมอยู่ที่ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถเตะปิดได้ด้วยนะครับ จะประมาณนี้แล้วก็มีระบบต้านแรงนะครับกรณีมีสิ่งกีดขวางนะครับผมก็จะเด้งขึ้นไปแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะลองกดปิดให้ดูนะครับ จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่ามีการตกแต่งเป็นแบบ ไหนบ้างนะครับผม ตามมาเลยครับ ภายในของตัวสปอร์ตนะครับผม Everest Sport นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือจะเป็นงานบุ นะครับผม ตรงนี้จะมีความนุ่มนะครับแล้วก็เดินด้ายนะครับการเดินด้ายจะเป็นสีเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นสีน้ำเงิน นะครับผม แล้วก็จะสังเกตได้ว่าตรง แผ่นตรงนี้จะเป็นลายสีน้ำเงินนะครับเป็นลายเคปลาสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมรวมไปถึงตรง มือเปิดประตูนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นลวดลายเป็นเอกลักษณ์ของ รุ่น สปอร์ตนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับผมมีขนาด แปด นิ้วนะครับผมเป็นระบบ Sync สามนะครับผมเชื่อมต่อ Android Auto นะครับผมแล้วก็ Apple CarPlay นะครับลูกค้าสามารถเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี ได้เลยนะครับผมแล้วก็พร้อมกล้อง อ มองหลังนะครับผม กล้องถอยกล้องมองหลังนะครับตัวนี้ แล้วก็ ระบบเกียร์นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับสิบ speed นะครับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยวเนาะ
พวงมาลัย
แล้วก็พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมมีความเบานะครับแปรผันตามอัตราเร่งนะครับถ้า รถหยุดนิ่งหรือว่ารถขับเคลื่อนช้าๆนะครับพวงมาลัยก็จะมีความเบานะครับผมแล้วหรือถ้าลูกค้านะครับขับด้วยความเร็วนะครับผมพวงมาลัยก็จะมีความหน่วงนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็คือสามารถควบคุม เปิดเสียงปิดเสียงนะครับเปิดวิทยุรับสายนะครับผมวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับตรงนี้สามารถควบคุมได้เลยนะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านขวาครับก็จะเป็นระบบควบคุมหน้าปัดตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีระบบ Cruise Control ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้านะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่กำลังมองหารถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นรถ เจ็ดที่นั่งที่กำลัง เป็นที่นิยมกันอยู่ในตอนนี้นะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสีขาวมุกเป็นสีพิเศษนะครับราคาจะขยับขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สาม เก้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า นะครับผมน้อยครับจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับผมยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะครับผมโปรโมชั่นนะครับเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับผมเรามีให้บริการลูกค้าทั่วประเทศนะครับแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมอันนี้เราการันตีได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือฝากลูกค้านะครับผมกด Subscribe กด Like กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนำเสนอรถยนต์ของ Ford ทุกรุ่นเลยนะครับผมผมก็สัญญาว่าจะลงคลิปให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูนะครับผมอย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ